สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะชวนคุณคุยเรื่องบ้าน retirement ก็แล้วกัน พอบอกว่าบ้าน retirement รู้สึกว่ามันจะดูมีอายุสักนิดหนึ่งใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเราหนีไม่พ้นนะครับ เพราะว่าในสังคมไทยปัจจุบันเองเนี่ย เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ผมเองเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้หลายอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบบ้านเพื่อผู้สูงอายุนะฮะ Universal Design Wellness Design Wellness Home ทั้งหมดเนี่ยเรากำลังทำคอนเทนต์เพื่อให้ไอเดียหรือแนวทางในการทำบ้านสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะฮะ บางท่านเนี่ยมีที่ดินซื้อที่ดินเก็บไว้นะ ปี 54 น้ำท่วมใหญ่ ไม่รู้ใครซื้อที่ดินเก็บไว้บ้างนะ ไปซื้อตามสระบุรีเขาใหญ่นะฮะชลบุรีที่แบบอยู่บนที่น้ำไม่ท่วมอ่ะ แล้วก็สักวันหนึ่ง <laughs> เราจะไปปลูกบ้านใช้ชีวิตหลังเกษียณนะฮะ แน่นอนว่าคลิปนี้เผอิญว่าผมก็มีโอกาสได้ทำบ้านหลังนี้นะฮะ แล้วต้องบอกว่ามันก็เข้าธีมเข้าคอนเซปต์แหละ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทำไมผมถึงอยากจะชวนคุยเรื่องนี้แล้วเอาไปเป็นแนวทางนะ ผมก็อยากจะให้เกร็ดเล็กๆ เกร็ดน้อยนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลัง เอ้ย อยากจะทำบ้าน ยังไม่รู้เป็นยังไงนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยได้รับมอบหมายให้ทำเรื่อง interior นะ แล้วก็ทางเจ้าของบ้านเองเขาก็มีออกแบบ มีสถาปนิกออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปดู site นะฮะ คือปกติเวลาที่เราจะออกแบบเนี่ยหรือทำบ้านทำ interior จริงๆทำทุกอย่างมันจะต้องวิเคราะห์นะฮะบริบทโดยรวมว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอ่ะเงื่อนไขโจทย์ต่างๆเนี่ยมันมายังไงนะฮะสำหรับโครงการนี้นะฮะบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะแต่เป็นบ้านที่มันออกแบบมาได้สอดรับกับธรรมชาติมากๆ สอดรับยังไงนะฮะผมบอกเลยว่า site surrounding รอบๆเนี่ยนะครับมีวิวภูเขามีความโล่งโปร่งมากๆ แล้วก็ทางสถาปนิกก็ได้เจาะวอยออกมานะเป็นสวนเข้ามา เพื่อที่จะทำให้ทุกๆส่วนเนี่ยสามารถ take view ได้นั่งกินข้าวก็มองสวนนะส่วนที่เป็น play area lifestyle เนี่ยพวกนี้พอดีว่านะมีเป็นคนที่ชอบเล่นเปียโนก็จะมีแกรนด์เปียโนตั้ง ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยปรับเปลี่ยนนอกไม่ใช่เป็นโต๊ะนั่งทานอาหารนะฮะอันนี้พอดีเป็น layout เก่าผมยังไม่ได้แก้ไขเลย แต่จริงๆแล้วก็จะเอาพวกโต๊ะพูลมาตั้งเห็นไหมเป็นพื้นที่แบบ play อ่ะแล้วก็ตัวที่เป็น living ก็จะอยู่บริเวณนี้นะฮะก็นั่งดูทีวีนะฮะซึ่งวอยตรงนี้มัน